พี่น้องครับ มื้อนี้ไปอำเภอวันจา ไปธุระ ก็เลยไปนั่งอยู่หน้าเซเว่น ว่าสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวดีๆ งามๆ โชคๆ หมานๆ นั่นล่ะ พอไปถามเบิ่งว่าแม่ค้าลอตเตอรี่ใบเท่าใด ใบละ 120 พี่น้อง ป๊าด ใบลอตเตอรี่พ่อลอตเตอรี่แม่ยังมาแพงแท้ ก็เลยไปพ้อตำรวจสามคนนั่นแหละ ยืนอยู่หน้าร้านแผงขายลอตเตอรี่นั่นล่ะ เลยว่าเจ้าหน้าที่เบิ่งให้แน่นั่นน่ะ ลอตเตอรี่คือขายแพงแท้ เขาให้ขายใบละ 80 บาทบ่แม่นติ ฮู้บ่ว่าพี่น้อง ตำรวจตอบว่าจั่งใด เขาเอามาแพง เขาก็ขายแพงแล้วเนาะ หมาสีแม่มึงเอ้ย สิพึ่งผู้ใดได้ ก็พ้อกันเขาคือกันกับเขาว่ายาบ้านั่นน่ะ คือเจ้าหน้าที่ว่ายาบ้านั่นน่ะ มันเป็นหยังจั่งขายถืก ก็เพราะมันเอามาถืก เอามาเม็ดละ 9 บาท 10 บาท 20 บาท มันก็เลยขายเม็ด มันเลยก็ได้ขายสามเม็ด 100 ตายประเทศไทย เบิดแนวสิเว้า เบิดแนวสิเว้า ก็เลยจกหำออกมาเนียงซะแล้ว พี่น้องเอ้ย เอา ฟังไปอยู่ไป แจ๋ว